คุณไม่เคยเห็นรายการเอาตัวรอดในป่าที่ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อน ชายหญิงคู่หนึ่งที่ไม่รู้จักกัน เผชิญหน้ากันแบบเปลือยเปล่า ห้ามมีสิ่งของติดตัว ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ ร่วมทีมกันเอาตัวรอดในป่า ถ้าสามารถอยู่รอดในป่าได้ 21 วัน จะได้รับเงินรางวัล1 ล้าน ผู้เข้าแข่งขันหญิงในรายการนี้ชื่อมิเชล อายุ 34 ปี มาจากเดนเวอร์รัฐโคโลราโด เคยเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิคการอพยพทางการแพทย์ทางอากาศในกองทัพอากาศเป็นเวลา 6 ปี เคยเข้าเรียนในโรงเรียนหน่วยรบพิเศษ ขณะอยู่ในกองทัพ ได้เรียนรู้ความรู้หลากหลายด้าน ฝึกฝนทักษะการเอาตัวรอดมากมาย การเข้าร่วมความท้าทายครั้งนี้เพื่อสัมผัสประสบการณ์จริง ชีวิตการเอาตัวรอดในป่าเปลี่ยวแบบนี้ ผู้เข้าแข่งขันชายชื่อเจเรมี่ อายุ 40 ปี มาจากมอนโรรัฐลุยเซียนา เจเรมี่ไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับรายการนี้เลย แฟนๆที่เคยดูผลงานของฉันน่าจะรู้กันดี ก่อนหน้านี้เจเรมี่เคยเข้าร่วมการแข่งขันกับสาวสวยคนหนึ่งมาแล้ว ระหว่างนั้นพวกเขาก็เข้ากันได้ดีมาก แต่ในที่สุดพวกเขาก็ต้องถอนตัวจากการแข่งขันพร้อมกัน เนื่องจากไม่มีน้ำดื่ม เจเรมี่ยังคงรู้สึกเสียใจกับการถอนตัวครั้งนั้น และกลับมาเข้าร่วมการแข่งขันอีกครั้ง เพื่อชดเชยความรู้สึกเสียใจในใจของเขา สถานที่ท้าทายของตอนนี้อยู่ที่แอชชาฟาลายาเบอร์ซินในลุยเซียนา พื้นที่ชุ่มน้ำที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกามีพื้นที่มากกว่า 5,666 ตารางกิโลเมตร ก่อตัวขึ้นจากปากแม่น้ำที่น่าหวาดกลัว เครือข่ายขนาดใหญ่ของหนองไซเปรส และพื้นที่ชุ่มน้ำ เต็มไปด้วยงูปากฝ้ายจระเข้จมูกสั้นและหมูป่า ในประวัติศาสตร์อันยาวนานและมืดมน ผู้คนเชื่อว่าชนเผ่าพื้นเมือง และโจรสลัดที่ถูกสังหารที่นี่ รวมถึงเหยื่อของคำสาปวูดู วิญญาณหลังความตายอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำที่โดดเดี่ยวนี้ ที่นี่น่ากลัวอย่างผิดปกติในยามค่ำคืน มาถึงช่วงการกลับคืนสู่ธรรมชาติ มิเชลไม่รู้สึกกดดันกับข้อเรียกร้องนี้เลย พลาสติกที่เศร้าโศกหลุดพ้นจากพันธนาการอย่างรวดเร็ว เจเรมี่คุ้นเคยกับข้อเรียกร้องนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว เขาเข้าสู่สถานะท้าทายในไม่กี่วินาที ทั้งสองคนมาถึงจุดนัดพบตามเส้นทางที่ทีมงานจัดเตรียมไว้ เมื่อพบกันพวกเขาแนะนำชื่อของตัวเองก่อน มิเชลต้องการจับมือทักทาย แต่เจเรมี่กลับใช้การกอดทักทายแบบตะวันตกมาตรฐานทันที ทั้งสองคนหยิบกระเป๋าที่ทางรายการมอบให้ หนึ่งในอุปกรณ์เอาตัวรอดที่รายการให้มาคือหม้อเหล็กใบใหญ่ และแผนที่แสดงเส้นทางที่รายการมอบให้ ทั้งสองคนร่วมกันศึกษาเส้นทางที่จะต้องไปต่อไปอย่างจริงจัง หลังจากการพูดคุยอย่างสนุกสนานและมีเหตุผล พวกเขาก็บรรลุข้อตกลงร่วมกันอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคนจึงเริ่มต้นวันแรกของการท้าทายอย่างเป็นทางการ เดินผ่านพื้นที่ชุ่มน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนและพืชเน่าเปื่อย การเดินนั้นยากลำบากมาก และยังต้องระวังงูพิษที่ซ่อนอยู่ในน้ำด้วย แม้ว่าทั้งสองคนจะยังไม่รู้จักกันดีนัก แต่มิเชลรู้สึกว่าเจเรมี่ล้มเหลวในการท้าทายครั้งก่อน เธอจึงกังวลว่าเจเรมี่จะไม่สามารถอดทนไปจนถึงที่สุดได้ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ทั้งสองคนเคลื่อนที่ไปได้อย่างช้าๆ และต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา แม้ว่าพื้นที่ชุ่มน้ำในลุยเซียนาจะเต็มไปด้วยตำนาน แต่ระดับความอันตรายก็สูงมากเช่นกัน ปากแม่น้ำเป็นบ้านของจระเข้กว่าล้านตัวและงูพิษ6 ชนิด รวมถึงงูทองแดงที่มีพิษร้ายแรง งูอันตรายชนิดนี้มีอุปกรณ์ตรวจจับความร้อนที่ด้านข้างของหัวทั้งสองข้าง ใช้สำหรับตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เหมือนกับเครื่องตรวจจับอุณหภูมิ สามารถจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้แม้เพียง1 ใน 100ส่วนของ 1 องศา พวกเขาต้องระมัดระวังสิ่งรอบตัวตลอดเวลา หลังจากออกจากบึงทั้งสองก็รีบหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งแคมป์ ยุงนับไม่ถ้วนก็บินวงเวียนรอบตัวพวกเขาไม่ห่าง หลังจากที่กำหนดตำแหน่งสำหรับตั้งแคมป์แล้ว ทั้งสองใช้อุปกรณ์จุดไฟเพื่อก่อไฟขึ้นมา หวังว่าจะใช้ควันไล่ยุง ประมาณ5 โมงเย็น ทั้งสองเริ่มเก็บวัสดุสำหรับสร้างที่พัก มองดูเจเรมี่ที่กำลังทำงานอย่างจริงจัง มิเชลบอกว่าเธอดีใจที่เจเรมี่เป็นคู่หูของเธอ เธอคงหาเพื่อนร่วมทางที่ดีกว่าเจเรมี่ไม่ได้แล้ว ทั้งสองคุยกันอย่างสนุกสนานเป็นกันเอง และสร้างเตียงไม้อย่างง่ายๆที่ยกสูงจากพื้นได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าตอนกลางคืนทั้งคู่จะคุยกันอย่างสนุกสนาน แต่ยุงในตอนกลางคืนก็ออกมาชุกชุมมากขึ้น ทำให้ทั้งสองคนถูกกัดจนต้องคอยตบยุงไม่หยุด ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลย ทั้งคู่ต่อสู้กับยุงไปจนถึงเที่ยงคืน มิเชลถูกยุงกัดจนหมดสภาพ ยุงรุมกัดเป็นฝูงใหญ่ ทั้งสองคนแทบไม่มีทางที่จะนอนหลับได้ ทั้งคืนต้องต่อสู้กับยุง เวลาผ่านมาถึงวันที่สอง ถูกยุงรุมกัดทั้งคืน ทั้งสองคนมีรอยบวมทั่วตัว มิเชลร้องไห้ออกมาทันที พวกเขาคิดถึงทุกอย่างก่อนการท้าทาย แต่ไม่คิดว่ายุงจะเป็นปัญหาขนาดนี้ ตอนนี้ถูกกัดจนทนไม่ไหวแล้ว ทั้งสองคนปรึกษากัน เริ่มสร้างเพิงที่ดีขึ้นเพื่อป้องกันยุง หลังจากที่ทั้งสองคนสร้างเพิงเสร็จ ในเวลาประมาณ 11 โมงเช้า เจเรมี่ทำกรงดักปลา เตรียมจับปลาเพื่อแก้ปัญหาความหิว เจเรมี่หาจุดที่ไม่มีจระเข้อาศัยอยู่ แล้วนำกรงดักปลาไปวางในน้ำ ต่อไปก็แค่รอให้ปลาเข้ากรง เมื่อถึงตอนกลางคืนทั้งสองคนยังคงถูกยุงนับไม่ถ้วนรุมกัด อีกคืนที่นอนไม่หลับ เวลาล่วงเข้าสู่วันที่ 3 แม้แต่ตอนกลางวันยุงก็ไล่กัดพวกเขาไม่หยุด พวกเขาถูกยุงรบกวนจนไม่ได้นอนทั้งคืน มิเชลไม่มีทางออกอื่นนอกจากร้องไห้ ประมาณ4 โมงเย็นฝนก็เริ่มตก ทั้งสองคนหลบเข้าไปในที่พักพิง แต่ไม่นานก็พบว่าหลังคารั่วอย่างหนัก เมื่อฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ที่พักก็ค่อยๆถูกน้ำท่วม ทั้งสองคนจึงต้องออกไปตากฝน ครั้งนี้สภาพจิตใจของมิเชลก็พังทลายไปโดยสิ้นเชิง มิเชลบอกกับเจเรมี่ว่าเธอถึงขีดจำกัดแล้ว เมื่อนึกถึงยุงนับไม่ถ้วนที่ต้องเผชิญตอนกลางคืน เธอก็รู้สึกเหมือนจะเสียสติ เจเรมี่พยายามปลอบโยนมิเชลอย่างอดทน แต่มิเชลกลัวการถูกยุงกัดมากเกินไปแล้ว หลังจากบอกลาเจเรมี่เธอก็แจ้งทีมงานรายการว่าจะถอนตัวจากการแข่งขัน เหลือเพียงคนเดียว เจเรมี่ต้องคอยให้กำลังใจตัวเองว่าต้องอดทนต่อไป แม้กระทั่งตอนกลางคืนก็ยังคงเป็นคืนที่ถูกยุงครอบงำ เจเรมี่ต้องคอยบอกตัวเองว่าความอดทนคือชัยชนะ เวลาผ่านมาถึงวันที่ 4 ขณะที่เจเรมี่ออกไปหาอาหารเขาได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงร้องประหลาด นั่นคืออะไร เจเรมีหยิบมีดใหญ่ขึ้นมาแล้วมุ่งหน้าไปทางที่มาของเสียง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผลลัพธ์ก็เป็นไปตามคาดไม่พบอะไรเลย จึงต้องปล่อยผ่านไป เจเรมี่ไปตรวจสอบกับดักปลาที่วางไว้ก่อนหน้านี้ แต่กลับพบว่ากับดักปลาหายไป เจเรมี่วิเคราะห์ว่ากับดักปลาน่าจะถูกจระเข้ลากไป ประมาณ 10:30 น.เจเรมี่กลับมาที่แคมป์ เก็บฟืนและดูแลกองไฟ เจเรมี่รู้สึกถึงความเหงาอย่างแท้จริงเมื่อต้องอยู่คนเดียว เมื่อค่ำลงเจเรมี่ก็ยังคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกยุงกัด ว่าจะนอนหลับได้มากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าง่วงแค่ไหนแล้ว ในช่วงดึกเจเรมี่ถูกปลุกให้ตื่นเพราะยุงกัด ไม่นานหลังจากนั้นท้องฟ้าก็เริ่มมีฟ้าแลบและฟ้าร้อง และในไม่ช้าฝนก็ตกหนัก เวลาผ่านมาถึงวันที่ 5 ฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่อง อุณหภูมิก็กำลังลดลง เจเรมี่จำเป็นต้องออกมาจากที่พักพิงที่รั่วเพื่อหลบฝน ฝนตกหนักต่อเนื่องจนกระทั่งเกือบ4 โมงเย็นจึงหยุด เจเรมี่นั่งอยู่ที่แคมป์อย่างหงุดหงิด จู่ๆก็เห็นสาวสวยเปลือยกายเดินมาหาตน เจเรมี่กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที หลังจากที่ได้รู้ความจริง ที่แท้ทีมงานได้จัดหาคู่หูคนใหม่ให้เจเรมี่อีกครั้ง เฮ้ เป็นไงบ้าง ให้ฉันไวน์หน่อย โอ้พระเจ้าฉันต้องการเพื่อน หัวเราะ ฉันมีกลิ่นไม่ค่อยดี ฉันอยู่ที่นี่มา5 วันแล้ว จริงเหรอ นี่เป็นวันแรกของฉัน ฉันอยู่มา5 วันแล้ว ผู้เข้าแข่งขันหญิงคนใหม่ ชื่อเมลานี อายุ 29 ปี มาจากฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนีย เคยรับใช้ในกองทัพเรือเป็นเวลา 4 ปี ที่นั่นเธอได้เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดขั้นพื้นฐาน หลังจากนั้นเธอยังได้ทำการเดินป่าแบบสุดขั้วด้วย เมลานีมีบุคลิกที่ตรงไปตรงมามาก ถ้ามีปัญหาอะไรก็จะพูดออกมาตรงๆ หลังจากพบกันทั้งสองคนก็ได้ทำความรู้จักกันคร่าวๆ บรรยากาศการพูดคุยเต็มไปด้วยความสนุกสนาน เนื่องจากเป็นวันแรกของการท้าทายสำหรับเมลานี เจเรมี่ก็ต้องทำเหมือนเมลานี เริ่มนับการท้าทาย 21 วันใหม่ ทั้งสองคนเริ่มจากการปรับปรุงที่พักใหม่ เก็บหญ้ามาทำเป็นที่นอนขนาดใหญ่ที่สบาย ทั้งคู่ลองทดสอบดูแล้วรู้สึกสบายสุดๆ ตอนกลางคืนขณะที่ทั้งสองคุยกันในค่ายพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆ เจเรมี่รู้สึกว่าต้องมีบางสิ่งที่ไม่รู้จักอยู่แถวนี้กำลังจ้องมองพวกเขาทั้งสองคนอยู่แน่ๆ ยุงนับไม่ถ้วนยังคงวงเวียนรอบทั้งสองคน พร้อมที่จะกินอาหารมื้อใหญ่ แต่ความอดทนของทั้งสองคนนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่นานเมลานีก็ได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้ง และเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ มีอะไรบางอย่างเดินไปเดินมาอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็หายไปแต่ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน สถานที่นี้เต็มไปด้วยความลึกลับ เสียงยุงบินหึ่งๆ เวลาผ่านไปถึงวันที่ 6 ปัญหาใหญ่ที่สุดของทั้งสองคนยังคงเป็นยุง ถูกยุงไล่กัดตลอดเวลาทำให้ทั้งคู่ปวดหัวไม่หยุด ทั้งสองเข้าไปในพื้นที่หนองน้ำเพื่อหาอาหาร หลังจากค้นหาอย่างละเอียดเป็นเวลาหนึ่ง เจเรมี่พบงูทองแดงที่มีพิษร้ายแรง เจเรมี่หยิบมีดใหญ่แล้วค่อยๆเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวัง ด้วยทักษะที่ชำนาญเขาก็จัดการงูทองแดงได้อย่างรวดเร็ว พอนำกลับมาที่แคมป์ทั้งสองก็ได้กินเนื้ออย่างอันแสนอร่อย เมลานีรู้สึกว่ารสชาติอร่อยมาก เธอไม่ได้ทิ้งอะไรเลยแม้แต่กระดูกก็กินจนหมด เมลานีบอกกับเจเรมี่ว่า เธอรู้สึกภูมิใจที่มีคู่หูแบบเจเรมี่ เวลาผ่านมาถึงวันที่ 8 เจเรมี่บอกเมลานีว่า เขาสังเกตเห็นว่าในน้ำน่าจะมีปลาเยอะมาก แต่ในน้ำเต็มไปด้วยอันตราย มีจระเข้และงูพิษซ่อนตัวอยู่ ถ้าเดินลงไปในน้ำโดยตรงจะต้องถูกกัดแน่นอน สุดท้ายเจเรมีวางแผนจะโค่นต้นไม้ใหญ่ข้างๆ เพื่อทำเป็นสะพานข้ามบึง จากนั้นก็เริ่มงานใหญ่ในการโค่นต้นไม้ หลังจากโค่นต้นไม้ใหญ่ลง เจเรมี่เดินบนลำต้นเข้าไปสำรวจ เวลาผ่านมาถึงวันที่ 9 เมลานีสานตะกร้าดักปลา จากนั้นนำตะกร้าดักปลาไปด้วย เดินตามต้นไม้ใหญ่ที่เจเรมี่โค่นลงเมื่อวานเพื่อไปวางตะกร้า แต่ขณะกำลังวางตะกร้าดักปลา เมลานีพบงูพิษอยู่ไม่ไกลจากเธอ เมลานีตกใจมาก เพราะไม่มีอาวุธติดตัว เธอยืนนิ่งรอให้งูเลื้อยจากไป แล้วจึงสามารถวางตะกร้าจับปลาลงในน้ำได้สำเร็จ เมื่อกลับขึ้นฝั่งเมลานีก็ร้องไห้ออกมาทันที มันน่ากลัวมาก มีงูอยู่ข้างใน มือฉันไม่สามารถจับอะไรได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย แต่ฉันต้องเอามันออกมาให้ได้ ของนั่นยังไม่จมลงไป ฉันแค่หวังว่าพรุ่งนี้จะมีปลาอยู่ในนั้น พวกเราต้องการอาหาร น่ากลัวมาก หลังกลับถึงแคมป์เมลานีเล่าให้เจเรมี่ฟัง ว่าเธอเกือบถูกงูพิษโจมตีตอนวางตะกร้าดักปลา เมื่อเห็นดวงตาแดงก่ำของเมลานี เจเรมี่บอกเมลานีว่าพรุ่งนี้เขาจะไปเอาตะกร้าดักปลาเอง วันที่ 10 มาถึงแล้ว เสียงคำรามจากระยะไกล ระหว่างทางที่ทั้งสองคนไปตรวจดูตะกร้าดักปลา พวกเขาได้ยินเสียงประหลาดที่ได้ยินตอนกลางคืนอีกครั้ง แต่ทั้งสองคนไม่เห็นว่ามันคืออะไร เจเรมี่ไปนำตะกร้าดักปลาขึ้นมาตรวจดู ปรากฏว่าในตะกร้าไม่มีอะไรเลย ความคิดที่จะได้กินปลาคงต้องล้มเลิกไปแล้ว ทั้งสองคนจำต้องกลับไปยังค่ายอย่างจนปัญญา หลังจากค่ำลงพวกเขาได้ยินเสียงประหลาดนั้นอีกครั้ง เมื่อสังเกตอย่างละเอียดพวกเขาเห็นเงาดำเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ นั่นคืออะไร เสียงคำรามจากที่ไกลๆ นั่นเสียงอะไร คุณได้ยินมันไหม เสียงคำรามจากที่ไกลๆ เจเรมี่นั่นคืออะไร เวลาผ่านไป 11 วัน ทั้งสองคนไม่เพียงแต่ไม่มีอาหารกิน แต่ยังนอนน้อยจนร่างกายอ่อนล้า เจเรมี่รู้สึกว่าเขาไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนในชีวิต เมลานียังคงรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากกับเสียงคำรามที่ได้ยินในตอนกลางคืน เมลานีคิดว่าเสียงนั้นไม่น่าจะเป็นเสียงของสัตว์ เจเรมี่ที่ออกไปหาอาหารพบถ้ำของกุ้งมังกร แต่เนื่องจากรูของกุ้งมังกรลึกมาก จึงไม่สามารถจับกุ้งมังกรที่อยู่ข้างในได้ ทั้งสองคนไปตรวจดูตะกร้าดักปลาในน้ำด้วยกัน เจเรมี่เดินบนต้นไม้ใหญ่ เข้าไปนำตะกร้าดักปลาออกมาดู ดูเหมือนว่าเดิมที่มีปลาตัวเล็กอยู่ข้างในหนึ่งตัว แต่ตอนที่นำตะกร้าออกมามันก็หนีไปเสียแล้ว ทั้งสองคนวิ่งไปที่ปากรูของกุ้งก้ามกราม เริ่มคิดหาวิธีจับกุ้งก้ามกรามที่อยู่ข้างในออกมา เพราะกุ้งก้ามกรามน้ำจืดไม่ชอบน้ำอุ่น ทั้งสองคนเริ่มเทน้ำร้อนลงไปในรู ด้วยวิธีนี้เจเรมี่จึงจับกุ้งก้ามกรามออกมาได้สำเร็จ ทั้งสองคนดีใจมาก เมื่อกลับถึงแคมป์พวกเขาก็ต้มกุ้งก้ามกรามทันที ทั้งสองแบ่งกันคนละครึ่งและลิ้มรสชาติอันอร่อยของกุ้งก้ามกราม เมื่อถึงเวลากลางคืนอีกคืนหนึ่งที่ถูกยุงรุมกัด ทั้งสองคนต้องอาศัยความเข้มแข็งทางจิตใจเพื่อทนต่อไป เวลาผ่านมาถึงวันที่ 12 เมลานีมองดูร่างกายของเธอที่เต็มไปด้วยรอยแผลจากยุงกัด เธอบ่นกับกล้องว่าวันนี้เป็นวันที่โดนยุงกัดหนักที่สุดแล้ว ประมาณ 9:30 เช้า เมลานีวิ่งลงไปในน้ำเพื่อล้างผิวหนังที่ทั้งเจ็บทั้งคันจากรอยยุงกัด จระเข้ที่ซ่อนตัวอยู่ในน้ำดีใจเป็นอย่างมาก มันค่อยๆดำน้ำเข้าใกล้เมลานี โชคดีที่เมลานีคอยระวังความเคลื่อนไหวในน้ำตลอดเวลา เมื่อเห็นจระเข้เข้าใกล้ตัวเธอรีบกลับขึ้นฝั่งทันที นั่นเป็นการหลีกเลี่ยงหายนะได้อย่างหวุดหวิด ประมาณบ่ายโมงเจเรมี่ที่หิวโหยได้พบต้นตำแย ต้นตำแยเหมือนมันฝรั่งเป็นอาหารที่ดีมาก อุดมไปด้วยวิตามินเอและ เมื่อกลับถึงแคมป์เมลานีกินต้นตำแยที่เจเรมี่ขุดมา และบอกเจเรมี่ว่ามีคุณอยู่ด้วยนี่พึ่งพาได้จริงๆ เมลานีบอกว่าเจเรมี่เหมือนสารานุกรมเล่มหนึ่ง สามารถจำแนกทุกอย่างได้ หลังจากกินไปไม่นานทั้งสองคนก็เริ่มมีอาการอยากอาเจียน ดูเหมือนกระเพาะของพวกเขาจะไม่ค่อยยอมรับต้นตำแย ทั้งสองคนแทบไม่ได้กินอะไรมาก่อนหน้านี้ ตอนนี้พวกเขาทำได้แค่พยายามควบคุมไม่ให้ตัวเองอาเจียนออกมา เวลาผ่านมาถึงวันที่ 13 ซึ่งเป็นวันที่ 9 ของเมลานี ทั้งสองคนได้ปรับปรุงเตียงไม้ให้ดีขึ้น หวังว่าจะทำให้พวกเขานอนสบายขึ้น ไม่สามารถนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพมาโดยตลอด เมลานีรู้สึกได้ชัดเจนว่าตัวเองกำลังหงุดหงิดมาก ตอนกลางคืนทั้งหนาวทั้งถูกยุงกัดไม่หยุด แถมยังมีเสียงประหลาดที่ทำให้ทั้งสองคนตกใจจนแทบตาย ทั้งคู่ได้แต่กัดฟันอดทนอย่างยากลำบาก ประมาณ 11 โมงเช้า เจเรมี่ที่อยากกินปลามาตลอดได้ทำเบ็ดตกปลาจากเถาวัลย์และใบไม้ แล้วใช้หนามไม้เป็นตะขอ สุดท้ายก็เอาตัวหนอนใส่เข้าไป เมื่อปลากลืนหนอนเข้าไปตะขอก็จะเกี่ยวปลาไว้ จากนั้นเจเรมี่ก็มาที่ริมแม่น้ำเพื่อเริ่มตกปลา หลังจากรอด้วยความอดทนในที่สุดก็มีปลามากินเหยื่อ แต่ผลลัพธ์กลับน่าอายมาก เพียงแค่ครู่เดียวสายเบ็ดก็ถูกปลากัดขาด คราวนี้ตกปลาไม่สำเร็จแล้ว เจเรมี่จำต้องกลับค่ายด้วยความผิดหวัง ตอนบ่าย2 โมงกว่าเมลานีพยายามจุดไฟแต่พบว่าไฟแช็กมีปัญหา ไม่สามารถจุดประกายไฟได้เลย ทั้งสองคนพยายามอย่างต่อเนื่อง เมลานีขูดไฟแช็กไม่หยุด จนกระทั่งใกล้บ่าย4 โมงครึ่งก็ยังไม่สำเร็จ สุดท้ายก็ต้องยอมแพ้อย่างจนใจ พอตกดึกอุณหภูมิลดลงอย่างรุนแรง ไม่มีกองไฟทั้งสองคนหนาวจนนอนไม่หลับเลย พวกเขาต้องอาศัยการกอดกัน เพื่อให้ความอบอุ่น เพื่อทนต่อไป เวลาผ่านมาถึงวันที่ 14 แล้ว พอฟ้าสางทั้งสองคนรีบพยายามจุดไฟอีกครั้ง ด้วยความพยายามอย่างต่อเนื่องของเมลานี ในที่สุดเธอก็สามารถจุดไฟขึ้นมาใหม่ได้ด้วยไฟแช็ก เมื่อได้เห็นเปลวไฟที่รอคอยมานาน ความรู้สึกหนักอึ้งของทั้งสองคนก็กลายเป็นความสุขในที่สุด พวกเขาเริ่มชมเชยซึ่งกันและกัน ในตอนกลางคืนเนื่องจากไฟแช็กใช้งานไม่ดี ทั้งสองต้องผลัดกันเฝ้ากองไฟเพื่อป้องกันไม่ให้มันดับ เวลาผ่านมาถึงวันที่ 15 เพื่อป้องกันไม่ให้กองไฟดับ ทั้งสองต้องเก็บฟืนให้มากขึ้น แต่เนื่องจากไม่ได้รับอาหารที่เหมาะสมมาตลอด ร่างกายของทั้งคู่หมดแรงไปแล้ว พวกเขาต้องพึ่งพาความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเพื่อที่จะอดทนต่อไป เวลาผ่านไปถึงวันที่ 16 แล้วร่างกายของทั้งสองคนอ่อนแอลงเรื่อยๆ นอกจากการออกกำลังกายที่จำเป็นแล้ว ทั้งสองคนต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ แต่ความมุ่งมั่นของพวกเขายังคงแข็งแกร่งมาก ตอนกลางคืนพวกเขาถูกยุงและความหนาวเย็นรบกวนทำให้เวลานอนมีจำกัด ทั้งสองคนยังคงมุ่งมั่นที่จะอดทนไปจนถึงที่สุด เจเรมี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากออกไปล่าสัตว์เพื่อลองโชค หลังจากค้นหาอย่างละเอียดรอบๆบริเวณ เจเรมี่พบงูพิษตัวหนึ่ง เขาค่อยๆเข้าไปใกล้อย่างระมัดระวังแล้วฟาดไม้ลงไป เมื่อมองดูอย่างละเอียดเขาพบว่าตีไม่โดน งูพิษก็หายไปอย่างรวดเร็ว อาหารที่เกือบจะได้กินก็หลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา เจเรมี่รู้สึกเหมือนพลังงานในร่างกายถูกดูดออกไปในทันที ประมาณบ่าย 3:30 เจเรมี่พบเศษลวดที่ขาดระหว่างออกล่าเหยื่อ เมื่อกลับถึงค่ายเจเรมี่บอกเมลานี ว่าเขาตั้งใจจะใช้เชือกลวดที่เก็บได้ทำกับดัก เพื่อจับหมูป่าหรือแรคคูนมากิน เมื่อได้ยินเช่นนั้นเมลานีรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น ราวกับว่าเธอรู้สึกว่าพละกำลังของเธอกลับมาแล้ว เจเรมี่ตามรอยเท้าของสัตว์ หาสถานที่ที่มีสัตว์อาศัยอยู่ วางกับดักลวดเหล็ก ยึดปลายด้านหนึ่งของลวดเหล็กไว้กับต้นไม้ แล้วใช้ปลายอีกด้านทำเป็นบ่วง เมื่อสัตว์ติดกับดักบ่วงจะรัดแน่นขึ้น จากนั้นเจเรมี่ก็หาลูกพลับที่ยังไม่สุกมาเป็นเหยื่อล่อ น่าเสียดายที่ลูกพลับยังไม่สุก ไม่งั้นทั้งสองคนก็จะได้อิ่มท้องแล้ว 58 หลังจากพลบค่ำสัตว์ก็เข้ามาใกล้กับดักเพื่อกินเหยื่อล่อจริงๆ แต่น่าเสียดายที่กับดักไม่ได้ถูกกระตุ้น ในช่วงกลางดึกทั้งสองคนที่กำลังพักผ่อนอยู่ในแคมป์ได้ยินเสียงคำรามที่น่ากลัวนั้นอีกครั้ง ทั้งสองคนต้องผ่านคืนที่หวาดกลัวอีกครั้ง เวลาผ่านมาถึงวันที่ 17 เจเรมี่ไปตรวจสอบกับดัก แม้ว่ากับดักจะไม่ได้จับสัตว์ได้ แต่พบว่ามีรอยเท้าสัตว์มากมายบนพื้น และเหยื่อล่อก็ถูกกินจนหมด เจเรมี่จึงวางกับดักใหม่อีกครั้ง หลังจากพลบค่ำประมาณเที่ยงคืน ทั้งสองคนถูกปลุกด้วยเสียงคำรามที่น่ากลัว เมลานีหยิบกล้องขึ้นมาและเริ่มถ่ายไปทางไกล เห็นบางอย่างคล้ายใบหน้าคนข้างต้นไม้ที่อยู่ไกลออกไปกำลังจ้องมองพวกเขา เสียงคำราม เจเรมี่ มันดูเหมือนใบหน้าคนสีขาว ฉันสาบานต่อสวรรค์มันอยู่ข้างต้นไม้ โอ้พระเจ้ามันเป็นใบหน้าจริงๆ คุณถ่ายมันได้ไหม ได้ มันยืนอยู่ตรงนั้น ดูสิมันอยู่ตรงนั้นไงใกล้ๆกองไฟ เสียงเงียบใช่มันอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ มันดูเหมือน กล้องของฉันเพิ่งปิดไปโดยอัตโนมัติ ใช่ เปิดมันอีกครั้ง ไม่ได้มันเปิดอยู่แล้ว สวิตช์อยู่ในตำแหน่งเปิด แบตเตอรี่หมดหรือเปล่า ไม่ใช่แบตเตอรี่เต็มแล้วหรอ ดูเหมือนว่าสิ่งนั้นไม่อยากให้ถ่าย เจเรมี่มันแปลกมาก โอเค กล้องกลับมาใช้งานไม่ได้ วันนี้แค่นี้พอ เจเรมี่ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ฉันขอบอกราตรีสวัสดิ์ก่อนนะ ดูสิมันสตาร์ทไม่ติด โอ้พระเจ้ามันน่าขนลุกจริงๆ เสียงนกร้อง ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันเบื่อมันจริงๆ เวลาผ่านไป 18 วัน ทั้งคู่ตกใจจนไม่ได้นอนทั้งคืน เจเรมี่พูดกับเมลานี จะเป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองคนเหนื่อยล้าและง่วงนอน จนทำให้เกิดภาพหลอนขึ้นมา เมลานีรู้สึกว่าเสียงคำรามที่เธอได้ยิน และใบหน้าที่จ้องมองพวกเขาทั้งสอง ไม่ใช่ภาพหลอนอย่างแน่นอน เมลานีรู้สึกว่าสถานที่นี้มีประวัติศาสตร์ด้านมืดมากมาย อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเหล่านั้น หรืออาจจะเป็นแค่สัตว์บางชนิดก็เป็นได้ ปัจจัยที่ไม่รู้เหล่านี้ยังคงทำให้เมลานีรู้สึกหวาดกลัวอย่างลึกซึ้ง ประมาณ 10 โมงเช้า ขณะที่ทั้งสองกำลังสานตะกร้าเจเรมี่เกิดอาการเวียนศีรษะ ไม่มีอาหารเสริมเขาจึงต้องนอนพักสักครู่ ผลลัพธ์คือไม่ได้อะไรเลยอีกครั้ง มองดูรอยเท้าสัตว์บนพื้น เจเรมี่จัดวางกับดักใหม่อีกครั้ง เวลาผ่านไปถึงวันที่ ทั้งสองคนหิวจนแทบทนไม่ไหว เจเรมี่บอกเมลานี ว่าครั้งที่แล้วเขาล้มเหลวเพราะหาแหล่งน้ำไม่ได้ แต่ครั้งนี้กลับกลายเป็นอาหารไม่พอกิน เจเรมี่รู้สึกท้อแท้มาก จนอดร้องไห้ไม่ได้ เมลานีบอกว่าถ้าเจเรมี่ถอนตัวจากการท้าทาย หรือออกไปเมื่อครบ 21 วัน การอยู่คนเดียวไม่สามารถทำให้อยู่ได้จนจบ ถ้าเจเรมี่ถอนตัวฉันก็จะถอนตัวด้วย เวลาผ่านไปถึงวันที่ 20 วันที่ 16 ของเอมี่ เจเรมี่ทนกับร่างกายที่อ่อนล้าไปตรวจดูกับดัก ไม่คาดคิดว่าครั้งนี้จะเป็นความประหลาดใจอย่างเต็มที่ กับดักจับกวางน้อยได้หนึ่งตัว เจเรมี่ตื่นเต้นมาก เขาพากวางน้อยกลับมาที่แคมป์อย่างมีความสุข เมลานีดูมีชีวิตชีวาขึ้นทันทีเมื่อเห็นกวางที่เจเรมี่นำกลับมา ทั้งสองกอดกันอย่างมีความสุขเพื่อเฉลิมฉลอง ไม่นานเนื้อกวางก็ถูกนำไปย่าง ในที่สุดทั้งสองก็สามารถอิ่มท้องได้แล้ว พวกเขาคุยกันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ขณะที่กินเนื้อย่าง ชีวิตเล็กๆ กลายเป็นความสุขในทันที เมลานีถามเจเรมี่ว่าพรุ่งนี้คุณก็จะครบ 21 วันแล้ว คุณจะไปก่อนเหรอ เจเรมี่บอกว่าเขาไม่ได้วางแผนจะออกไปใน 21 วัน เขาจะอยู่กับเมลานีจนถึงที่สุด พวกเรากำลังเพลิดเพลินกับช่วงเวลานี้ ขอชนแก้วให้กับความสุขทั้งหมด ร่วมทุกข์ร่วมสุข ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขอชนแก้วให้กับภรรยาในป่าของผม มาถึงวันที่ 21 แล้ว ด้วยกวางน้อยตัวนั้น ในช่วงหลายวันต่อมา ทั้งสองคนไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเลย มาถึงวันที่ 24 แล้ว ทั้งสองคนที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและน้ำบันทึกความรู้สึกมีความสุขของพวกเขาต่อหน้ากล้อง มาถึงวันที่ 25 แล้ว ถึงวันที่ต้องถอนตัวแล้ว ทั้งสองคนนำแผนที่ออกมาเพื่อยืนยันเส้นทางการถอนตัว ประมาณ 10 โมงครึ่ง ทั้งคู่ออกเดินทางไปยังจุดช่วยเหลืออย่างมีความสุข ตลอดทางต้องระวังงูพิษที่ซ่อนตัวอยู่ และยุงก็คอยไล่ตามทั้งสองคนไม่หยุด เมื่อใกล้ถึงจุดช่วยเหลือ ทั้งสองพบว่าเครื่องบินช่วยเหลือมาถึงเหนือศีรษะพวกเขาแล้ว ทั้งคู่รีบเร่งฝีเท้า หลังจากเครื่องบินกู้ภัยลงจอดในน้ำ ทั้งสองคนลงน้ำและว่ายไปถึงเครื่องบินกู้ภัยอย่างรวดเร็ว พวกเขาขึ้นเครื่องบินกู้ภัยและสำเร็จภารกิจ ทั้งสองคนตื่นเต้นและฉลองความสำเร็จร่วมกัน หลังจากการแข่งขัน เจเรมี่ลดน้ำหนักได้ 30 ปอนด์ในเวลา 25 วัน